สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีการแกล้งกันสุดเจ๋งในวันฮาโลวีน พร้อมแล้วไปดูและหัวเราะไปด้วยกัน เช้าที่สดใส
Nice.
โอ้โห วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม เจ๋งเลย ไปแกล้งน้องแนนซี่กันเถอะตอนที่เธอกำลังหลับอยู่ ฉันรักวันฮาโลวีนมาก วันนี้เป็นวันที่ฉันได้แกล้งน้องสาว มันจะเป็นผีน้อยสุดเจ๋ง ดูนี่สิว่ามันจะสวยแค่ไหน ฉันต้องทำกับดักให้เธอ ฉันคิดว่าแนนซี่ต้องชอบแน่ๆ เอาล่ะไปกันเลย
Let's go!
ใช่ แนนซี่หลับอยู่พอดี เราต้องรีบเอาผีไปแขวนเหนือเตียงกัน ใช่ ฉันหวังว่าเธอจะชอบมันนะ และจากนั้นเธอชอบอุ้งมือปีศาจของฉันไหมล่ะ จริงๆมันคือถุงมือ
Nice.
แต่ว่ามันเหมาะกับแนนซี่มากกว่า โอ้ใช่ ดูสิมันเข้ามา และจากนั้นยังมีอะไรอีกนะ ใช่แล้ว โรยลูกบอลไปที่ปลายเตียงของเธอให้เธอล้มหัวคะมำไปเลย และก็มีเมือกเหนียวๆด้วยเธอต้องล้มใส่เมือกอันนี้ ใช่ หน้าเธอต้องเละมากแน่นอน มันน่าขยะแขยงมากด้วย เอาสลามออกมา แล้วก็วางใส่จานแบบนี้ และจากนั้นก็วางไว้ตรงนี้ให้เธอล้มใส่ เอาละหมดแล้ว ไปก่อนดีกว่าก่อนเธอจะตื่นขึ้นมา โอ้ยวันนี้ตื่นสายจังเลยดีจัง อ๋อ มีผีอยู่ในห้องได้ยังไงกันเนี่ย แม่จ๋าเออ มือฉันด้วยเป็นอะไรไป โอ้ยมันก็แค่ถุงมือ โอ้เอาหลับไปอาบน้ำดีกว่า โอ้ยให้ตายเถอะล้ม โอ้ให้ตายเนี่ยอะไรกันเนี่ยขี้มูกกันเหรอน่าขยะแขยง แอนเป็นคนทำแน่นอน ฉันต้องไปจัดการเธอเดี๋ยวนี้เลย คอยดู เฮ้ยประตูอยู่ที่ไหนอะฉันถูกขังในกำแพงกันเหรอ แอน โอ้สวัสดีน้องสาว เป็นเช้าที่ไม่ดีเหรอ ทำไมอารมณ์บูดแบบนั้นล่ะ ฮะ ฉันจะแกล้งเธอคืนเดี๋ยวนี้ โอ้ใช่แล้วต้องค่อยๆย่องไปที่ห้องน้ำของแอนอย่างเงียบๆโดยเธอไม่สังเกต เพราะฉันจะแกล้งเธอบ้าง เอาผ้าเช็ดตัวมาแล้วก็สีแดง
Let's go!
ทาให้ทั่วฝ่ามือแบบนี้ และจากนั้นทิ้งรอยเลือดไว้บนผ้าเช็ดตัวผืนโปรดของเธอเลย
Cool!
โอ้ มันต้องทำให้เธอกลัวแน่นอน
Awesome!
เยี่ยมมากด้วยสิ เอาคืนที่ก่อน ต่อไปก็ เป็นฝักบัวอาบน้ำ เราต้องคลายเกลียวฝักบัว และจากนั้นก็เทน้ำเชื่อมสีแดงลงไปในสายยาง เพื่อให้แอนคิดว่ามันเป็นเลือดตอนเธออาบน้ำฉันนี่อัจฉริยะจริงๆเลยหมุนฝักบัวกลับที่ และจากนั้นออกไปก่อนที่แอนจะเห็น แต่ว่ายังเหลือสบู่อยู่ต้องทำอะไรสักอย่างกับมันด้วยฉันจะเขียนคำขู่บนกระจกด้วยสบู่แบบนี้ในตอนที่แอนอาบน้ำอยู่แล้วเต็มไปด้วยไอน้ำแอนจะได้เห็นคำว่าฉันเห็นเธอ ฉันคืออัจฉริยะ โอ้เป็นไงล่ะเจ๋งไปเลย รีบเอาไปกันอย่าบอกใครด้วยนะเบาๆล่ะ โอ้ได้เวลาอาบน้ำให้สดชื่นกันแล้ว แขวนเสื้อคลุมไว้ตรงนี้ แล้วไปอาบน้ำอุ่นๆกันเลย โอ้รู้สึกดีจัง แม่จ๋านี่มันอะไรกันเนี่ยไม่ไม่นะอย่าบอกนะว่ามันเป็นเลือดนะต้องรีบเช็ดออกเดี๋ยวนี้เลยน่ากลัว ผ้าเช็ดตัวของฉันก็ด้วยใครทิ้งรอยมือไว้เนี่ยต้องล้างให้หมด ดีนะที่น้ำอ่างล้างหน้ายังเป็นปกตินะ ใครเป็นคนทำใครเห็นฉัน ฉันคิดว่าแก้แอนครั้งเดียวยังไม่พอแน่นอน ฉันยังมีอีกหนึ่งไอเดียที่ยอดเยี่ยมอยู่นะ ตอนนี้เราจะสร้างโต๊ะปลอมกัน จากนั้นเจาะรู ต่อไปก็คลุมโต๊ะด้วยผ้าปูโต๊ะไม่ให้ใครสังเกตเห็นฉันได้
Let's go!
ทำรูที่ผ้าปูโต๊ะด้วยนะ สวัสดี ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ฉันต้องการถุงป๊อปคอร์น แต่ไม่มีตูดนะ จากนั้นไว้ตรงนี้ที่รู และจากนั้นมาแต่งหน้ากัน เธอชอบเมคอัพสุดสยองนี้ไหมล่ะ ฉันว่าแอนต้องตกใจแน่ๆ มาสร้างสลัวสลัวแล้วก็มาแกล้งกัน โอ้หนังสยองสุดโปรดของฉันมาแล้ว เจ๋งไปเลย มีป๊อปคอร์นอร่อยด้วย แถมมีเยอะมาก ใช่ ฉันชอบหนังเรื่องนี้ ฉันดูมันทุกฮาโลวีนเลย กุ๊กกุ๊กกูฉันอยู่นี่ ทำอะไรอยู่นะแอนกำลังดูหนังเหรอ กินป๊อปคอร์นไปด้วย จะกินแล้วนะอืม อะไรกันเนี่ย มีคนกัดฉันเหรอ มีใครอยู่ในป๊อปคอร์นหรือเปล่าอะ แม่จ๋ามันคือปีศาจป๊อปคอร์น อย่ากินฉันนะ แอนนี่ขี้กลัวจริงๆเลย ฉันจะกินเธอเดี๋ยวนี้ ฉันชอบซีรีส์เรื่องนี้จังเลย โอ้ติง เธอเป็นมือ มันทำให้ฉันนึกไอเดียดีๆได้แล้ว ฉันสามารถแกล้งเป็นว่านี่คือมือจริงๆของฉัน และทำอะไรสักอย่างเพื่อให้แนนซี่กลัว ฉันต้องการเครื่องมือ ฉันต้องหาให้เจอมันอยู่ไหนนะอยู่นี่เอง ใช่แล้วมาดูกัน ไปแกล้งเธอกันเลย ไปกัน นี่คือของตกแต่งวันฮาโลวีนของฉัน อืมแต่จะทำยังไงกับมันดีนะงั้นมาเริ่มจากเจ้าฟักทองกัน ฉันจะวางไว้ตรงนี้ติดโบสีชมพูน่ารักน่ารักด้วย และนี่คือแมงมุมของฉันที่เตียง และจากนั้นเรามีป้ายแต่จะแขวนไว้ตรงไหนดีนะคิดสิ โอ้ใช่ตรงนี้ละเหมาะมากเลย แต่ฉันไม่มีอุปกรณ์อะไรที่ตอกมันเข้ากับผนังอะ ให้ตายเธอจะแขวนยังไงดีโอ้แอนมาพอดีแอนช่วยฉันหน่อยสิ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องการความช่วยเหลือน้องสาวเอาเครื่องมือมาด้วยละเดี๋ยวทุกอย่างฉันจัดการเองเอาป้ายมาให้ฉันสิ เยี่ยมมาก โอ้อะไรกันเนี่ยรู้สึกคันจมูกอะฮัชชู โอ้แนนซี่ฉันไม่รู้ที่มือด้วย
Oh my god.
โอ้ยแม่จ๋ารู้สึกไม่ดีอะ ฮะเธอเชื่อจริงๆด้วย มันคือมือปลอมนะ เอามือไปวางไว้ที่เธอจะได้ยิ่งกว่ากว่าเดิมไปกันดีกว่า โอ้ลืมสว่านใช้เลย โอ้ฉันรู้สึกดีขึ้นนิดนึงแล้ว นั่นมันมือของแอน แต่เดี๋ยวก่อนนะมันเป็นของปลอมนี่ ให้ตายแอนแกล้งฉันอีกแล้ว พอกันทีแต่ฉันจะแกล้งเธอกลับบ้างแบบสุดขั้วเลยฉันมีทุกอย่างไว้ในกล่องนี้แล้ว ก่อนอื่นก็เอามาคลุมผมไว้ไม่ให้ออกมา แล้วจากนั้นเอาสมองเทียมมาวางไว้บนนี้แล้วก็พันด้วยผ้าพันแผล แน่นอนจะขาดเลือดปลอมไม่ได้นะ ราดใส่สมองและผ้าพันแผลสักหน่อยแอนจะได้เชื่อจริงๆพร้อมแล้วจากนั้นก็ใส่วิก และสิ่งสุดท้ายให้เขียนคำว่า ดึงที่กระดาษ และจากนั้นแอนจะดึงผมเปียกของฉันแน่นอน และเธอต้องกรี๊ดด้วยความกลัว ได้เวลาแกล้งกันแล้ว เอาล่ะมีใครอยู่บ้าง แอนกำลังเล่นเกมอยู่พอดีเยี่ยมมากฉันจะหันหลังให้เธอแบบนี้ แอนแล้วเข้าดึงสิ โอ้ฉันคิดว่าฉันอยู่คนเดียวนั้นเนี่ย ดึงงั้นเหรอ ฮะสบายมากเลยแค่นี้ก็ทำให้ฉันมีความสุขแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมติดมือมันเหรอแม่จ๋าแนนซี่กลายเป็นซอมบี้ เธอนี่ตลกจังเลยตาฉันบ้างเป็นไงล่ะ สวัสดีเพื่อนฉันมีงานให้นายทำนะ เราจะวางนายไว้ในอ่างอาบน้ำแบบนี้แนนซี่ต้องร้องโกหัวหดแน่ นายต้องอาบน้ำสักหน่อยนะ กระดูกจะได้รู้สึกผ่อนคลาย เปิดน้ำอุ่นๆให้นายสักหน่อยอาบน้ำหน่อยแล้วกันด้วยน้ำอุ่นๆแบบนี้แล้วก็ใส่ผ้าคลุมหัว
Awesome!
เอาโค้กของโปรดมาวางไว้ด้วย แนนซี่จะได้รู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้ และจุดเทียนเพื่อให้เงาตกไปที่ผ้าม่าน ปิดผ้าม่านไว้ สวัสดีแนนซี่ สวัสดี สวัสดี เดี๋ยวก่อนนะแอนไปแล้ว และใครอยู่ในห้องน้ำอะพระเจ้าน่ากลัวจังเลย หวังว่าจะไม่ใช่สัตว์ประหลาดโผล่มากินฉันนะ ของกระดูก เขามาอาบน้ำทำไมเนี่ย ฉันกลัว กลัวของกระดูกมากๆ อยากเห็นการแกล้งกันใหม่ๆไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันแสดงให้ดูเดี๋ยวนี้เลย ฉันต้องการฟักทอง และก็มีด ต่อไปเราจะแกะสลักหน้าตาน่ากลัวน่ากลัวให้ฟักทองกัน ฉันชอบงานนี้จัง มันเจ๋งมากเป็นไงล่ะ และอะไรต่อไปเหรอ ใช่ เราต้องการเทียน ใส่เข้าไปข้างในแล้วก็จุดไฟกัน ได้แล้ว เยี่ยมมาก ต่อไปไปวางไว้ใต้เตียงของคนที่จะแกล้งนะ และแน่นอนฉันจะวางไว้ใต้เตียงของแอน ในตอนที่เธอยังไม่อยู่ในห้องนะ ใช่แล้วเยี่ยมมากเลย เอาล่ะ วางไว้ใต้เตียงนะ อยู่ตรงนี้ก่อน อยู่เงียบๆล่ะ และขั้นตอนครั้งที่สองก็คือ
Nice.
ฉันต้องการสีแดง และก็แน่นอน เท้าด้วย มีเท้าและมีสีแล้ว เทสีลงไป เหยียบสีให้ทั่วฝ่าเท้า แล้วก็ไปทำรอยเท้าเปื้อนเลือดแสนน่ากลัวกัน มันเหมือนกับว่ามีสัตว์ประหลาดเข้าไปอยู่ใต้เตียงของเธอเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้ว แต่เห็นไหมมันน่ากลัวมาก ฉันต้องไปก่อนที่แอนจะกลับมา ไปก่อนนะ ในที่สุดก็ได้ดูเรื่องโปรดของฉันสักที ฉันรอตอนนี้มาตั้งนานแน่
Nice.
โอ้ ฉันชอบเวนส์เดย์กับติงจังเลย เขาตลกมาก
Hmm.
ฉันรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยวันนี้อยากเงียบสักหน่อยแล้ว โอ้ ไม่นะอย่าเพิ่งนอน ลูกอมของฉันอยู่ไหนอะแม่จ๋ารอยเท้าแดงๆมาจากใต้เตียงของฉันได้ยังไงกัน
Oh no!
อย่าบอกนะว่ามันคือสัตว์ประหลาดนะ เอาล่ะมาดูกันเป็นไงเป็นกัน
Oh my god.
อะไรกันเนี่ยนั่นฝ่ายร้ายชัดๆเลยสัตว์ประหลาดตัวนี้อยากกินฉัน ฮ่าฮ่าโดนแล้วใครกันหน้าที่กลัว มันคือการแกล้งของฉันเอง เธอเชื่อสนิท โอ๊ย เจ็บนะทำไมต้องขว้างด้วย